ไหนขอขอแบบ lip sync บางโตนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ Triumph Bangkok Ram นะครับวันนี้เรามากับกิจกรรมกินกาแฟยามเช้านะครับ นี่อากาศดีๆเลย วันนี้กินไข่กระทะมีนบุรีกันนะครับ มาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างเยอะแยะเลยทีร้อยทีร้อยของจานโค้กครับ ทีร้อยจานอ้ำนี่ แล้วก็น้องเมิร์ฟ ของเรา นะครับบรรยากาศแปดโมงล้อหมุนครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง รอสมาชิกนะครับ ไป ไปเจอกัน
ก็วันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับการขับขี่ช่วงเช้าแล้วกันนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่ทำ Morning Ride แล้วกันในนามของบริษัทนะครับ ก็วันนี้มีผู้บริหารไปด้วยนะครับ ก็พี่เชวันนี้ให้วันนี้แกอยากขี่รถอะไรครับ
เลยครับ เดินทางแล้ว ไปหนองจอก ไปหนองจอก
อันนี้ได้เลยนี่หว่า
เฮ้ยมันก็ บรรยากาศดีมากนะครับ ไงบ้างพี่แมน เหนื่อยไหม <laughs> พอได้ขี่ พอได้ขี่อยู่
ยังไม่ได้สับเกียร์หกเลยถึงแล้ว
นี่ไอ้สี่สี่ร้อยมีเกียร์หกเลยเหรอพี่ ม่วนจอยคาเฟ่เว้ยสีสันน่ากินนะครับนี่โกโก้กับชาเขียว เจ๊ไม่มาครับซัดสองแก้วเลยนะครับวันนี้ถึงแล้วบรรยากาศฝนไม่ตกนะครับวันนี้ฝน ฝนหายไปแล้ว นะนี่ พาดูชิวๆครับมีพื้นที่ให้ ให้เดินอยู่นะครับไม่แออัดด้วยมีติดริมแม่น้ำนะครับ ใครสนใจก็มาปักทริปที่นี่กันได้นะมันมีที่จอดรถอยู่ด้วยนะครับ โอเค Morning Ride กับ Triumph Bangkok Ram ครับสนุกมากโอเค รถพี่ชายทำมาใหม่ครับ โอ้โห สีอย่างเอาอ่ะ
เสียงมันดำมันน่า
อันนี้ทีร้อยแปลงเป็นทีร้อยแปลง Scrambler นะครับ
พี่ไปทำมันตอนไหนพี่หยอด
อ่า
อันนี้แปลงจริงหรือแปลง อันนี้พูด
ไม่ใช่สแกมนี่แหละ
ผมตกใจเนี่ย
ถึงเรียบร้อยครับผม ม่วนจอยคาเฟ่ ไงครับเหนื่อยไหม
มันครับมัน
ประมาณ นี่ดูทีร้อย ทรงลุงคลาสสิกตัวนี้สีเขียว โคตรเอาโลโก้หีบเพลงนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
ใช่ครับ
เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะครับหีบเพลงนี้ โอ้โห
แล้วก็ส่วนกิจกรรมนะครับ หลังจาก Triumph Day แนะนำไปก่อนจะได้สนิทกันมากกว่านี้ สนิท สนิทกันมากกว่านี้แล้ว เดือนธันวานะครับ เดี๋ยวจะขอพิจารณากัน ผมเว้นไว้กิจกรรมหนึ่งที่เดี๋ยวจะมีโหวตจากลูกค้าที่เราร่วมกิจกรรมกัน
เราอยู่ที่ร้านเนื้อแท้ เสร็จสิ้นจากภารกิจ Morning Ride ของ Bangkok Ram แล้วนะครับนี้ก็เหลือแค่กลุ่มพี่ๆ Triumph เล็กน้อยนะครับ ก็เรากินข้าวที่ร้านเนื้อแท้นะฮะตอนกลางวันฝนหายแล้วนะครับเรามาอยู่ที่ร้าน เนื้อแท้บางโต อืมอาหารหลากหลายครับ นี่กะเพราดีกว่าวันนี้กะเพรา รู้เรื่อง มาไกลครับบัง
เดี๋ยวผมเอาปกเทปให้เซ็นหน่อย
บังบอกว่าเขาเลิกเซ็นแล้วเออ
คันนี้ไงก็ แก้แก้ตัวไง
แก้ตัว ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งแหละนะครับ ที่ Triumph Day นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไปเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากทุกคนอีก นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม